ป่ายาง สวนลูกค้าจังหวัดระยองนะคะ ของคุณพี่สมสิทธิ์แล้วก็พี่ลุงนะคะ พื้นที่ตรงนี้เคยเป็นป่ายางนะคะ แล้วก็ล้มป่ายางปลูกทุเรียนนะคะ ตอนนี้ ได้หนึ่งปี สามเดือนนะคะ ต้นโตเร็วมาก ใช้ชุดบำรุงต้นห้ารายการของปุ๋ยทางใบกิฟฟารีน เต็มสูตรเลยนะคะ โดยมี คุณจุรีพรชัยฤทธิ์แนะนำ สูตรปุ๋ย ให้ใช้ระยะต้นเล็กนะคะ ดูนะคะ ต้นสมบูรณ์มาก ส่วนนี้ ไม่เกี่ยงเลย แนะนำอะไรก็ใช้หมดเลยนะคะ ดูว่าใบนี่เงามันวับเลย เพราะว่าเลือกใช้สารจับใบเป็นตัวแว็กฟรีนะคะ ตัวแว็กฟรีนี่จะเป็น ตัว สารจับใบเกรดพรีเมียมนะคะ สารสำคัญของเขาองค์ประกอบของเขาจะเป็นซิลิโคน เวลาเราฉีดพ่นเนี่ย ดูดซึมไวภายใน ห้า นาที แล้วก็ จับเคลือบใบ นะคะ เป็นเงา ป้องกันแสงได้ดี ใบเงามันวับเลยนะคะ ทุกต้นเลยค่ะ แตกยอดดี สวยงามมาก เป็นที่ประทับใจของ ลูกค้าเจ้าของสวนนะคะ แล้วก็ เป็นที่ชื่นใจ ของคนแนะนำนะคะ เราไม่ใช่แค่อยากขายปุ๋ยอย่างเดียวนะคะ เราอยากได้ผลงานนะคะ ในการใช้ปุ๋ยที่เห็นผลจริง นะคะ จะได้ ชื่นชมทั้งสองฝ่าย ทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ ดูต้นนี้นะคะ แตกยอดดีมากเลย ส่วนไหนที่อยากจะได้แบบนี้นะคะ ที่พยายามบำรุงแล้วบำรุงอีกก็ยังไม่โตสักทีก็ ทักเข้ามาที่เพจได้นะคะ ให้คุณจุรีพรช่วยแนะนำนะคะ โอเคค่ะ นำคลิปดีๆมาฝากนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอสวนใหญ่กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสวนใหญ่กัน สวนที่เป็นสาว อันนี้จะเป็นสวนต้นเล็กนะคะ ของพี่เขา